แต่เหมือนอันที่เป็นสารคดีเลย
เดี๋ยวเร็วมานี่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว ลุงแซงครับ ตื่นเต้นกับพี่แดนะมากกว่าบ้างเนี่ย
ประเพณีของไทย
24 กันยายนนะครับ กลับมาที่ไร่อีกครั้งหนึ่งครับ
น้องครับ
นี้เริ่มงานสายนะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าไปงานแต่งมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกต้นไม้กันเล็กน้อย เพราะว่าเวลานิดเดียวนะฮะ อันนี้ก็จะให้ดูนะครับ โดยทั่วไป ก็หญ้าเยอะนะฮะหญ้าขึ้นสูง ตรงนั้นเป็น แผงโซลาร์เซลล์ที่ทำเอาไว้นะครับสำหรับปั๊มน้ำเข้าบ่อ แล้วก็วันนั้นที่เราปลูกถั่วบราซิลไปนะฮะนี่ มันก็พอมีขึ้นบ้างนะครับ ไหน ไหน เดี๋ยว ไหน
ที่เก้าอี้ อยู่นี่ อยู่หลังเก้าอี้
เดี๋ยว
เฮ้ย ต้องถ่ายไหมถ่ายคลิปใช่ปะ
กระพริบอยู่ไม่เห็น
เอ้ยโอ้ยไม่ตายแล้วว้า เกือบแล้วกำลังจะนั่งเลยสลายร่างไปแล้วจ้ะ เอามาจากไหนเนี่ย
นี่จะแมงป่องครับ โอเค เดี๋ยวไปช่วยเขาปลูกต้นไม้กันวันนี้เวลาน้อย นี่ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะฮะที่ให้ ทีมงานเขามาทำนะครับผม อันนี้คือร่องน้ำธรรมชาตินะครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องจัดการ กับอีร่องน้ำนี้ให้ได้นะฮะเพราะว่ามันเริ่มกินเยอะ เกินไป เดี๋ยวมันจะถล่ม ก็เป็นห้องเก็บเครื่องมือดีๆได้เลย ห้องนี้ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะเป็นแท้งนะครับประมาณนี้ เราจะมีแท้งน้ำสูงขึ้นไปนะ คือว่าจะให้เดี๋ยวเขาจะต้องปั๊มขึ้นไปบนแท้ง โอเคเดี๋ยวไปช่วย แม่ปลูกต้นไม้ก่อนนะ วันนี้ภารกิจก็คือปลูกต้นผลไม้ทั้งหลายนะครับอันนี้เพิ่งพักเที่ยงไปกันนะฮะนี่ให้มาดูผลงานนะครับ ตอนที่เราติดตั้งเจ้าโซลาร์เซลล์แล้วนะฮะอันนี้ก็คือ น้ำนะครับที่ออกมา ตอนนี้ยังเป็นระบบต่อตรงอยู่นะครับ ก็คือจากปั๊ม ขึ้นมาเข้าบ่อเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแท้ง อันนี้เรา น้ำมันก็จะไหลเข้าไปในบ่อหนึ่งนะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ น้ำมันก็จะไม่ไหลไปถึงบ่อต่อไปนะครับ เพราะว่าเรามีตัว ที่เรามาทำไว้คราวก่อน ตัวนี้ เห็นไหม ว่ารอบนี้มาน้ำมันจะค่อนข้าง จะเยอะอยู่ อันนี้บ่อนี้จะเต็มนะครับ เดี๋ยวมาดูบ่อนี้กัน เห็นไหม น้ำมัน ไม่ได้ทะลุมานะครับ ต้องรอให้มันเต็มก่อน ก็ถือว่า ในแผนก็คืออยู่ในแผนนะครับ ก็จะเห็นหลังคาเจ้า โซลาร์เซลล์อยู่ตรงนู้นนะครับ โซลาร์เซลล์ก็จะครอบไอ้ตัว บ่อบาดาลอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้เรามี item ใหม่นะเป็น รถเข็น ช่วยได้เยอะ <laughs> อ่ะตัวงอแงไหนตัวงอแง <laughs>
ชอบเป็นดาราเหมือนกัน
เฮ้ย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 
บากล้อง
รอบนี้เรามี
เอากล้องมา
โซลาร์เซลล์
เอากล้องมา
เฮ้ยไหนไหน
กล้องไปไหน
ไอ้เหี้ย ไอ้คนบ้ากล้องไอ้คนบ้าเดี๋ยวเราไปดูบ่อหนึ่งกันนะครับว่าตอนนี้น้ำไปถึงไหนแล้วครับ น้ำจากตรงนู้นนะฮะ มันก็จะไหลมา ไหลมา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  มาเข้าที่บ่อนี้นะครับ อันนี้ก็คือบ่อหนึ่ง คิดว่าไม่น่าจะเยอะไปกว่านี้สักเท่าไหร่แล้วน่าจะขึ้นมาเต็มที่ก็ท่วมๆมาหญ้าตรงนี้หน่อยเดียว แต่ก็ โอเคนะ พอที่จะใช้น้ำได้แล้ว แล้วก็เข็นรถเข็นนะ เดี๋ยวเรากำลังจะปลูกตะขบ ริมน้ำนะครับ อันนี้เราลอง บ่อหน้าก่อนเพราะบ่อหน้าไม่ค่อย ตรงข้างหน้าไม่ค่อยได้ปลูกอะไรเลย เดี๋ยวลองไปดูกัน วันนี้นะก็เวลาประมาณ 4:30นะครับ เราก็คงต้องพอแล้วครับ เพราะวันนี้ผมไม่ได้ค้างที่นี่เดี๋ยว จะ ใช้แรงมากเกิน เดี๋ยวขับรถไม่ไหวนะ สรุปนะครับ วันนี้เราก็เอา ผลหมากรากไม้นะครับ พวก ตะขบอะไรอย่างเงี้ยมาลง ตามขอบบ่อต่างๆนะครับ แล้วก็เอา ต้นไม้ ต่างๆ มาลงอยู่ตาม เวิ้งผลไม้ด้านหลังนะ น้ำก็ค่อยๆเต็มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ในบ่อหนึ่ง ก็ใกล้จะจุดแม็กของบ่อหนึ่งแล้ว เตรียมจะล้นไป ล็อกสองนะครับ
อุ้ยไกลเลย วันนี้ที่ดูแบบมีกระเตื้องเลย ขนาดทั้งวันเลยนะ
มันซึมด้วย
อืมใช่
มันมีซึมออกด้วย
เหมือนมันต้องให้ดินข้างล่างมันอิ่มอะ
วันนี้ก็ตัดหญ้าไปครับ ตัดหญ้าเตรียมจะปลูกสนนะครับ ตรงเนิน ที่จะปลูกสนแต่ว่า บาร์แฮนด์ของเครื่องตัดหญ้าหักซะก่อนนะ ก็เลย จบเลย นี่ก็เต็นท์พังนะครับ ไม่รู้ยังไง
ขาตั้งมันคง งอหน่อย
มันเหมือนมีใครมาถกอ่ะ มันเหมือนมีใครมาถก
มีใครมาเลือกเหรอ
มันเหมือนแบบมีใครมาเปิดขึ้น ลมไม่น่าแรงขนาดนั้น
พอพ่อทักปุ๊บปล่อยเลยครับ ปล่อยแบบเนียนๆด้วยครับ ใครเนี่ย ใครครับ
เมื่อกี้ก็ไปซ่อมเต็นท์มานะ เต็นท์โดนถล่ม พังไปนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ก็ไปซ่อมมาแล้ว ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้ากันนะครับ น้ำนะครับจาก เป็นของไส้ไก่นะครับ ที่เลี้ยวมา ตรงนี้แล้วก็นี่ก็เป็น ผลงานนะครับโซลาร์เซลล์ submerse 2แรงนะครับ อยู่ตรงนี้นั่นเอง หน้าตาก็จะประมาณนี้ อันนี้มันมี ร่องน้ำธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราจะต้องจัดการกับร่องนี้ นี่ผมซื้อของบางอย่างมานะครับ มาแขวนไว้ที่นี่ เพราะว่า เดี๋ยวจะเป็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งแท้งนะ อันนี้คลอง ด้านหลังก็ยังน้ำไม่เต็มนะครับผม ยังชิวๆอยู่ วันนี้ผมมาตัดหญ้าไอ้ตรง เนินที่จะปลูกสนนะฮะ ก็คือเนินนี้ ตัดไปตัดมา ตัดตรงนี้เลี่ยมไปแล้วครับ ตัดไปตัดมาแฮนด์พังครับแฮนด์หัก นี่ก็คือพื้นที่ที่ เราเตรียมจะปลูกสนนะครับ ตอนนี้ขั้นด้านหลังก็เป็นไม้ป่าแต่ว่าเรายังไม่กล้ามาลงครับ ยังไม่ได้เคลียร์พื้นที่แต่ตรงนี้ ตัดไปได้ 60% แต่ว่าแฮนด์บาร์แฮนด์ของเครื่องตัดหญ้าหัก จริงๆเราจะต้องตัดมาถึงประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเริ่มเห็นว่ามีน้ำ ที่ เข้ามาในบ่อบ้างนะนี่เป็นน้ำธรรมชาตินะไม่ใช่น้ำบาดาล เหมือนมันไหลมาตามร่องน้ำของมันเอง ไปดูทางด้านหลังนะครับด้านหลัง น้ำก็ยังเต็มเหมือนเดิมนะครับ แม่วันนี้แม่ก็เอาต้น ตะขบไปลงไว้16ต้นนะตะขบยักษ์ ตะขบป่า เอาไปลงไว้ก็ซื้อมาเป็นงั้นนะครับจริงๆก็คืออยากให้มันมีลูกเล็กๆแล้วก็เป็นอาหารนกอาหารสัตว์ เผื่อในอนาคต มันมีลูกแล้วมันก็ร่วงลงไปในน้ำก็จะได้เป็นอาหารปลาไปด้วย นี่ครับ นี่ก็คือตะขบที่แม่มาลงไว้นะ ที่ได้เรามีปัญหาเรื่องหินนะครับมันมีหินเยอะมากเลยในพื้นที่ ตอนหลังเราก็เลยเอาหินเนี่ยมาล้อมเขตปริมณฑลต้นไม้ไว้ก็ดีเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นต้นมะพร้าวที่คราวที่แล้วมาลงไว้นะก็ยังอยู่ ไม่ได้แปลว่ารอดนะ แค่ยังไม่ตาย <laughs> เดี๋ยวไปดู เนินด้านหลังกัน นี่คือเนินด้านหลังนะครับ เนินนี้เราก็จะปลูกไม้ป่าเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะเป็นเฟส2อันนี้ผมไม่ค่อยห่วงเรื่องน้ำแล้วของเฟสเนี่ยเพราะว่า มัน มีน้ำอยู่ใกล้มากแล้วก็ ค่อนข้างที่จะสูบขึ้นมาไม่ได้ยากมาก ตรงเนี้ยน้ำปิ่มเลย ที่มันต่ำตรงนี้ เนี่ยทั้งหมดตรงนี้จะปลูกเป็นไม้ป่าหมดเลย เดี๋ยวก็เตรียมจะกลับกันแล้วนะนี่มานั่งพักเหนื่อยกันก่อน นี่ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันฮะ เหนื่อย เป็นไงบ้างครับคุณสุนันทา
โอเคเลยค่ะ สู้ๆตลอดเวลาค่ะ
ครับคุณพิชนัท เป็นไงบ้างครับ <laughs>